สวัสดีค่ะ SheBEER นะคะ จากช่อง SheBEER Here อีกนิดคือเต้น lead แล้วเนี่ย โอเค คือคลิปนี้นะคะจะมาพาทุกคนไปเที่ยวแหละ ก็คือมีน้องส่งมาบอกว่า เฮ้ย SheBEER ตอนนี้ SheBEER อยู่นิวซีแลนด์ชีวิตเป็นยังไงบ้าง New Normal เป็นยังไงบ้าง ช่วงโควิดใช้ชีวิตยังไงเนาะ จริงๆ ตอนนี้นิวซีแลนด์ปิด border อยู่นะคะ แต่ว่าเคสในประเทศที่แบบติดต่อกันภายในคนภายในประเทศเนี่ย มันยังไม่มีเนาะ แต่ว่ามันมีติดในที่เขากักตัวแหละ ทีนี้อ่ะ อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่ง ทีนี้ประเด็นวันนี้คือ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไปดูว่าคนใน queenstown เขาใช้ชีวิตยังไง โดยเฉพาะช่วงนี้ queenstown เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าเป็นช่วง ski season ในช่วง summer นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูว่าคนเยอะๆ เขาใช้ชีวิตกันยังไงเนาะ ตอนนี้เดี๋ยว SheBEER จะไปซื้อกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็เพราะว่าตอนนี้ต้องนั่งรอรถอีก1 ชั่วโมงนะคะ ก็ ไปซื้อกาแฟมานั่งกินแล้วก็อ่านหนังสือ แล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวนะ วันนี้อากาศดีอ่ะ อากาศดีมากเลย ฉันถึงแล้วทุกคน ร้านกาแฟประจำของฉันเอง Thank you. You too. อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้เวลารถบัสจะออกแล้วนะคะ ก็คือมันจะมีตารางว่าบัสออกกี่โมงอะไรเงี้ยเราก็ดูเลยนะคะ แล้วก็ เราก็ไปรอที่ป้ายรถเมล์ได้นะคะ ที่นี่ก็มีรถประจำทางออกทุกๆ1 ชั่วโมงนะ อันนี้เป้ ไม่ต้องสงสัยว่าเอาเป้ไปทำไม วันนี้จะไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ ดังนั้นต้องเอาเป้ไปเหมือนเดินเขาเลยเธอ เพราะอะไร เวลาซื้อของมามันหนักค่ะ มันก็เลยต้องเอาเป้ จะทำให้จะหลังเราจะได้ไม่หักนึกออกปะโอเค ไป ขึ้นรถกันดีกว่า ขอเช็คห้องแป๊บ ปิดฮีตเตอร์
โอ๊ย นี่ก็โชคดีเหลือเกิน รถจอดที่ป้ายรถเมล์พอดีเลยแก เกือบไม่ทันแน่
Hi, how are you?
อ่ะ ตีดบัตรหนึ่งทีแล้วก็หาที่นั่งจ้า อันนี้เราก็นั่งรถมาเรื่อยๆนะคะ 2 ป้าย ใช้เวลาประมาณ 10 นาที เราก็จะถึง queenstown ตอนนี้เราลงจากรถบัสมาแล้วนะคะ ในสวนก็มีดนตรีสดไปอีก ทุกคนก็ นั่งชมดนตรีสดในสวนนะคะ ชิลๆ
ทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ในเมืองนะ ก่อนจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวรอบทะเลสาบนะคะ ขอหาอะไรกินก่อน หิวมาก ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกินเฟิร์กเบอร์เกอร์ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูว่า ความคิวยาวมันเป็นยังไงนะจ๊ะ เธอในที่สุดฉันก็ได้มาแล้ว ความอยากกินตามคนอื่นนะคะ ก็จริงๆอ่ะเป็นคนไม่ชอบไม่อินกับการกินเบอร์เกอร์เว้ยเพราะมันกินยาก แต่ว่าเฟิร์กเบอร์เกอร์เป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันอร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยมากด้วย ถ้าใครมา queenstown ก็อย่าลืมมาลองกินกันนะคะ อันนี้เมนูอะไรก็ไม่รู้ฉันเรียกมันว่าโออิง นี่จ้าเฟิร์กเบอร์เกอร์กับบรรยากาศ queenstown อิ่มแล้วจ้ะ คืออิ่มจนจุก ก็เลยกำลังคิดว่า จะเดินก่อนดี หรือจะไปกินไอศครีมก่อนดี กำลังคิดอยู่
และตรงนี้ก็คือทะเลสาบวัคคาทิพุนะคะ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าทะเลสาบ queenstown
สรุปฉันพาทุกคนมาเดินเที่ยวก่อนนะ ตรงนี้เรียกว่า Queenstown Park นะคะ เป็นทางเดินเลียบ ทะเลสาบ Queenstown นะคะ ก็เป็นทางเดินสั้นๆนะ ใครมา Queenstown ก็ทุกคนก็เดินอันนี้แหละ เพราะว่าวิวมันสวยแล้วก็มันสั้นไม่ต้องขึ้นเขาลงห้วยอ่ะนึกออกปะ ไปดูกัน
ตอนนี้คือจะเดินเล่นเดทกันหรือว่าออกกำลังกายนะคะ ในสวนก็ ทำได้หมดแล้วนะคะในนิวซีแลนด์
ในที่สุดฉันก็เดินรอบนะคะQueenstown Park นั้นก็ได้เวลากิน ไอศครีมแล้ว ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปกินไอศครีมนะคะ ชื่อร้านว่า Patagonia Chocolate นะคะ ที่นี่นะคะเพื่อนชาวฝรั่งเศส confirm ว่ารสชาติเหมือนที่ฝรั่งเศสมากนะคะ เดี๋ยวไปดู จริงๆมันมีหลายออเดอร์นะ มีแบบ ฟองดู มีแบบพุดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฉันอิ่มมาก ฉันจะกินแค่ไอศครีม นะคะ เพราะไอศครีมเขา อร่อยมาก Dark chocolate, please. Now, thank you.
Oh shit.
โอเคทุกคน ตอนนี้SheBEERก็ยังไง มาขอปิดจบวิดีโอคลิปวันนี้ในห้องแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ถึงห้องละตอนเย็นแล้วนะคะ ก็หลังจากที่พาทุกคนไป เที่ยวเดินทะเลธรรมชาติทะเลสาบแล้วใช่ไหม ก็ไปกินไอศครีม SheBEER ก็ไป meeting กับเพื่อนมา แล้วก็ไปช้อปปิ้ง แต่ว่าโทรศัพท์ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าหลังการสั่งไอศครีมแล้วนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อโทรศัพท์SheBEER หล่นตุ๊บ แล้วมันก็ดับไปเลยจ้า พอมันดับไปเลยเท่านั้นแหละ หัวใจฉันก็แบบตุ้มต่อมตุ้มต่อม โอเค แล้วก็มาเปิดติดที่นี่นะคะ ก็โอเค ยังไงก็กลับมาใช้งานได้แล้วก็สบายใจสบายจิตไปนะคะ โอเคสำหรับ New Normal ที่นี่นะคะ ก็อย่างที่เห็นในวิดีโอนะ ตอนนี้SheBEER ก็สามารถเข้าร้าน กาแฟไปซื้อกาแฟได้นะคะ เราไม่ต้องใส่แมสเนาะ ขึ้นรถบัสไปเที่ยวในเมืองได้นะคะ พอเข้าไปถึงในเมืองก็ สามารถนั่งสวนสาธารณะฟังเพลง live music นะคะ เดินไปริมทะเลสาบก็ มีคนนั่งเล่นเปียโน เดินริมทะเลสาบพบปะเพื่อนได้นะคะ สามารถนั่งทานอาหารในร้านอาหารหรือว่านั่ง จอยกับเพื่อนในร้านไอศครีมได้นะคะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ New Normal ใน Queenstown นะคะ ถ้าสมมติใครอยากให้SheBEER ลองทำคอนเทนต์อะไรก็ แนะนำมาได้นะ เอาจริงๆตอนนี้โอ้คิดคอนเทนต์ไม่ออกอะ จริงๆ เอางี้ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับนิวซีแลนด์ก็ ทักมานะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะลองทำให้นะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
โอเคค่ะทุกคนยังไงนะคะSheBEERก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพจ Facebook SheBEER Here ไว้ด้วยนะคะ มีวรรคระหว่างSheBEERกับ Here นะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะSheBEER Here เหมือนกันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ